นี่เรามาถึงเมืองเกาสงแล้ว หมอเย่กับภรรยาพาเราออกมา เดิน สำรวจตลาดกลางคืน และมาถึงร้านดังของเกาสงที่ชื่อว่า 海之冰 ก็คือน้ำแข็งแห่งทะเล เป็นร้านเก่าแก่มากๆ เห็นบอกว่า ชามหนึ่งชามเบ้อเริ่มเลย ชามละ500เหรียญ เดี๋ยวจะดูว่าชามละ500เหรียญเป็นยังไง ให้ดูภาพรวม แถวนี้ก็คล้ายๆกับตลาดกลางคืนน้อยๆ ผู้คนเนี่ย ก็ออกมาซื้อของกินแต่มันคนไม่เยอะเหมือนตลาดกลางคืนในไทเป ชีวิตที่เกาสงเนี่ยเป็นชีวิตเชิง slow life อันนั้นก็จะมีพวกผลไม้สารพัดชนิด โอ้โหมาชามเบ้อเริ่มเทิ่มเลยต้อง5คนกิน และแถวนี้ก็ดังในแนวนี้หมดเลย ทุกๆร้านก็จะเน้นไปที่ ผลไม้ โดยเฉพาะเมื่อกี้เห็นมะม่วงลูกเบ้อเริ่มเลย อันนี้เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ค่อนข้างสงบ แล้วก็ slow life คือ ชีวิตที่ไม่ต้อง เร่งรัดตัวเองมากมายนักนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตอนช่วงท้ายว่าอะไรคือ ขนม น้ำแข็งใสชามละ500เหรียญเป็นยังไง และวินาทีพิสูจน์ก็มาถึง ชามละ500
400ค่ะเหลือ400
400
โอ้
เจมาต้าเกอร์
ว้าว
ว้าวใหญ่มากเลย
Mango.
ไปหลับขยับเป็นกิน
อันนี้ ดูภาพรวม ง่าย
อ๋อถึงได้ว่ามันยังสว่างอยู่แต่ที่มันมืดละ
ไปหลับขยับเป็นกิน
อันนี้ ดูภาพรวม ง่าย
อ๋อถึงได้ว่ามันยังสว่างอยู่แต่ที่มันมืดละ